ผู้ใช้ Facebook พัดจึงการกุลของผู้ประกาศข่าวชื่อดังพัดจึงการกุลได้โพสต์ภาพของดร.ไกรเสริมโตทับเที่ยง ทายาทปลากระป๋องปุ้มปุ้ย พร้อมระบุข้อความว่าแด่เพื่อนๆพี่น้องทุกๆคนไกรเสริมโตทับเที่ยงได้จากพวกเราไปอย่างสงบเมื่อคืนนี้ รายละเอียดเพิ่มเติมจะรีบมาแจ้ง เสริมหลับให้สบายนะเพื่อนยังไม่รู้จะเขียนถึงว่ายังไงดีมันเยอะแยะไปหมดรอแป๊บคิดถึงนะ ทั้งนี้นายไกรเสริมโตทับเที่ยงอายุ 42 ปีเป็นทายาทรุ่นที่ 2 ของบริษัทผลิตอาหารกว้างไพศาลจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจำหน่ายปลากระป๋องตาปุ้มปุ้ยหลังศึกษาจบปริญญาเอกสาขาเทคโนโลยีธุรกิจและนวัตกรรมการจัดการจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ทำงานในสายบริหารดูแลกิจการของครอบครัว ต่อมาในปี 2562 ลงชิงตำแหน่งสสพรรคพลังประชารัฐเขต 24 พื้นที่ทุ่งครุราชบูรณะและได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนมาโดยตลอด ล่าสุดดำรงตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดีอีเอส ทั้งนี้ครอบครัวของนายไกรเสริมจะตั้งสวดพระอภิธรรมณศาลา10วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหารแขวงบางขุนพรหมเขตพระนครกรุงเทพมหานครวันที่ 6-8 กรกฎาคม 2564 และทำพิธีฌาปนกิจในวันที่ 9 กรกฎาคม 2564 เวลา 17 นาฬิกา